ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะ ขอนำท่านชมวิดีทัศน์แนะนำบทบาทหน้าที่ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ที่มีต่อท้องถิ่นและผลงานของโครงการของสมาคมขอเรียนท่านเรียนเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
เชิญครับ
โลกใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนการเดินทางของวิวัฒนาการ ทางเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาล รวมถึงธรรมชาติซึ่งไม่เคยหยุดนิ่ง ส่งผลกระทบต่อท้องถิ่นและทุกชีวิตบนโลก ดังนั้นเพื่อให้ทุกท้องถิ่นสามารถก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง การก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และสามารถดำรงอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย จึงได้สร้างสรรค์ผลงานผ่านทางโครงการต่างๆมากมาย ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่วันแรกที่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย หรือ The National Municipal League of Thailand ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในการที่จะส่งเสริมความร่วมมือผนึกกำลัง เพื่อพัฒนาท้องถิ่น และคุณภาพชีวิตทุกด้านของประชาชน ทางสมาคมได้สร้างสรรค์โครงการต่างๆ บนพื้นฐานของความสามัคคี เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน ตลอดมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี สำหรับผลงานสำคัญในปัจจุบันที่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน พัฒนาท้องถิ่น ให้ก้าวไปสู่ระดับสากลได้แก่ โครงการเทศบาลปิดทองหลังพระ ดำเนินงานภายใต้โครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ เพื่อเฉลิมฉลองวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา โดยส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมกับกระตุ้นให้ประชาชน น้อมนำแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และองค์ความรู้จากโครงการพระราชดำริจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก โครงการ เผยแพร่สู่ทุกชุมชน ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศและของโลกได้แก่ วิกฤตน้ำ วิกฤตอาหาร วิกฤตพลังงาน และวิกฤตภาวะโลกร้อน โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกขั้นตอน มีเป้าหมายที่จะให้ทุกเทศบาลทั่วประเทศดำเนินโครงการอย่างน้อยเทศบาลละหนึ่งโครงการเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยจึงได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำเนินโครงการเทศบาลปิดทองหลังพระโดยการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการจัดกิจกรรมพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรแสวงหาความร่วมมือทางภาครัฐและเอกชน ซึ่งมุ่งเน้นที่การมีส่วนร่วมของประชาชนทั่วประเทศ โครงการเทศบาลไทยมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ พรรษา จากวิกฤตการณ์โลกร้อนซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบกายภาพชีวภาพและธรรมชาติของทุกชีวิตในโลกรวมถึงประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนเห็นได้จากภัยธรรมชาติซึ่งกระหน่ำเข้ามาอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยสาเหตุมาจากการขยายตัวของชุมชนเมืองและวิถีชีวิตของประชาชนในยุคปัจจุบันซึ่งพึ่งพาเทคโนโลยีมีการใช้พลังงานและทรัพยากรสูงจึงก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก อันเป็นปัจจัยสำคัญของวิกฤตการณ์ในทุกวันนี้ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยมิได้นิ่งเฉยต่อสัญญาณเตือนภัยแห่งธรรมชาติซึ่งกำลังดังขึ้นทุกขณะ จึงได้ริเริ่มโครงการเทศบาลไทยมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ พรรษาขึ้น เพื่อที่จะรวมพลังของเทศบาลไทยในการบรรเทาความรุนแรงของวิกฤตโลกร้อนอันมีวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรของเทศบาลมีความตระหนักและศักยภาพที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาสู่เทศบาลคาร์บอนต่ำตามแนวทางพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม โดยเมื่อสิ้นสุดโครงการในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น เทศบาลอย่างน้อย แปดสิบสี่ แห่งจะมีส่วนร่วมและขีดความสามารถในการพัฒนาสู่เมืองคาร์บอนต่ำได้อย่างน้อยเทศบาลละหนึ่งโครงการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาพรวมของประเทศได้อย่างน้อย แปดหมื่นสี่พัน กิโลกรัม มีเอกสารตัวอย่างที่ดี แปดสิบสี่ โครงการมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำของเทศบาลไทยเพื่อเฉลิมฉลองพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหนังสั้นอย่างน้อย สิบ เรื่อง ซึ่งเป็นผลงานของเทศบาลนำร่อง จะถูกนำขึ้นทูลเกล้าถวายรายงาน แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังสิ้นสุดโครงการ เพื่อเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชาวท้องถิ่น การศึกษาคือรากฐานสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ได้ริเริ่ม ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการศึกษาท้องถิ่นของเทศบาลต่างๆ ตลอดจนยกระดับคุณภาพของการเรียนการสอน บุคลากร และศักยภาพของนักเรียน ให้สามารถประสบความสำเร็จในสนามสอบ ได้เทียบเท่าสถานศึกษาชั้นนำของประเทศ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ยังคงเดินหน้าพัฒนาวิสัยทัศน์ พร้อมองค์ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ โดยได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรูปแบบเทศบาลของประเทศไทย ในการประชุมระดับภูมิภาคและระดับโลก เพื่อยกระดับ พัฒนาการให้บริการประชาชนในท้องถิ่นของตน ผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน พร้อมเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระหว่างประเทศ และส่งเสริมบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเสนอนโยบายต่อภาครัฐทั้งในประเทศและระดับภูมิภาค
เดี๋ยวนี้เขามีสวัสดิการมาตรวจสุขภาพถึงบ้าน ทำให้ฉันไม่ต้องไปโรงพยาบาลและทำให้ฉันสะดวกมากขึ้นเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้นะคะอะไรต่างๆมันก็ดีขึ้นที่เห็นง่ายๆเลยก็คือแถวเนี้ยจากเมื่อก่อนเนี้ยมันจะไม่มีไฟ เออเราเราก็ร้องเรียนไปทางเทศบาลเทศบาลเขาก็มาติดตั้งไฟฟ้าให้เราพอมีแสงสว่างก็จะมีป้ายรถสองแถวมีสองแถวมาวิ่งเออมันก็สะดวกกับชาวบ้านแถวๆเนี้ยค่ะก็ดีค่ะ
นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีพิธีการมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ รวมถึงปลูกฝังจิตวิญญาณของคนเทศบาล ในการที่จะมุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละเพื่อท้องถิ่นอยู่เสมอ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดพิธีมอบรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบรางวัล ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์
เป้าหมาย ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยต่อจากนี้ไป นะครับเราจะพัฒนาคุณภาพชีวิต สวัสดิการ ต่างๆตามความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น และเราจะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สำหรับโครงการต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนั้น ไม่ว่าโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าด้านอะไรต่างๆด้านสาธารณสุขเราก็จะทำงานต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับ
ความสุขของประชาชนคือความภาคภูมิใจของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งจากความร่วมมือร่วมใจ ความสามัคคีของทุกภาคส่วน ทำให้โครงการต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดำเนินไปได้ด้วยดี รวมถึงโครงการต่างๆในอนาคตที่จะสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดของประชาชนในทุกท้องถิ่นอย่างยั่งยืน สทท.คือผู้สรรสร้างเทศบาลไทย ก้าวสู่มาตรฐานท้องถิ่นสากล
ครับดังจะเห็นดัง พี อาร์ นะครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรานั้น ถือว่าเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด เข้าถึงประชาชนมากที่สุด และวันนี้พวกเราจะไม่ปรบมือให้พวกเราเองหรือที่เราสามารถได้ใจประชาชนครับ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านชนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีและคณะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เคารพอย่างสูง กับผมนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในนามของจังหวัดนนทบุรี รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในพิธีเปิดการประชุมวิชาการสมาคมสันนิบาตเทศบาล แห่งประเทศไทยณจังหวัดนนทบุรีในวันนี้ จังหวัดนนทบุรีเป็นเมืองเก่าที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ยาวนานกว่า สี่ร้อยหกสิบ ปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ประกอบด้วย หก อำเภอ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งสิ้น สี่สิบหก แห่ง ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาลนคร สอง แห่ง เทศบาลเมือง สี่ แห่ง เทศบาลตำบล สิบเอ็ด แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล ยี่สิบแปด แห่ง จังหวัดนนทบุรีกำหนดวิสัยทัศน์ว่าเป็นเมืองที่อยู่อาศัยชั้นดีของคนทุกระดับ โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ประชาชนในจังหวัดส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร อุตสาหกรรม ธุรกิจ การค้าขาย การบริการและอื่นๆ ปัจจุบันมีการขยายตัวด้านเศรษฐกิจ ด้านที่อยู่อาศัย ด้านการค้าและการท่องเที่ยวเป็นอันมาก ในโอกาสนี้กระผมขอต้อนรับพณท่านและคณะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่จังหวัดนนทบุรีด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับและลำดับต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขึ้นสู่เวทีเพื่อจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ขอเรียนเชิญนายเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้ง นายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยคนที่ ยี่สิบเก้า ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
เรียน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เคารพอย่างสูง กระผมนายเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้ง นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ใคร่ขอกราบขอบพระคุณพลเอกอนุพงศ์ ขอโทษครับขอใคร่ขอกราบขอบพระคุณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้มอบหมายให้พระท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และมอบนโยบายในวันนี้ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันมีสมาชิก สองพันหนึ่งร้อย แห่ง ประกอบด้วยเทศบาล สองพันเก้าสิบแปด แห่ง เทศบาลเมืองพิเศษ สอง แห่ง คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ปัจจุบันการปฏิรูปประเทศเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันให้ความสำคัญในเรื่องความโปร่งใส ในการใช้จ่ายเงินของภาครัฐ เพื่อให้มีมาตรฐานมาตรการเกี่ยวกับการควบคุมการเงิน และการบริหารจัดการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีวินัยในการใช้จ่ายที่ถูกต้องเป็นธรรม เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ได้ตระหนัก และเห็นความสำคัญของการปฏิรูปประเทศ ในหลายๆด้าน รวมถึงด้านการใช้จ่ายเงินของรัฐ เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเทศบาลในการมีส่วนร่วมปฏิรูปประเทศไทย จึงได้จัดประชุมวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความเข้าใจ ให้กับเทศบาล ในการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารการเงินของเทศบาลให้ถูกต้องโปร่งใส และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และได้ทราบถึงมาตรการเกี่ยวกับการควบคุมการเงินให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีวินัยในการใช้จ่ายเงิน ตลอดจนกระบวนการควบคุม การ กระทำที่เป็นความผิดทางวินัยของงบประมาณและการคลัง การจัดประชุมวิชาการครั้งนี้เป็นการประชุมตามข้อบังคับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง การประชุมวิชาการเพื่อรับฟังทิศทางการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับการปฏิรูปประเทศ การรับฟังแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาทุจริต และมาตรการควบคุมการเงินของเทศบาลที่ถูกต้อง สอง การเรียนรู้ถึงกระบวนการการควบคุมการกระทำทางปกครอง เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินทางราชการ รวมถึงโทษปรับทางปกครอง สาม การมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมประชุม ในการเสนอแนวทางในการพัฒนา และปรับปรุงกลไกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการปฏิรูปตนเอง การเสนอความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากระเบียบกฎหมาย ที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานในภาพรวมเป็นต้น สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรตัวแทนเทศบาลทั่วประเทศ พร้อมที่จะสนองตามแนวนโยบายของรัฐบาล ในการบริหารงาน ให้เป็นไปโดยประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความสำเร็จต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวเปิดการประชุมวิชาการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมอบนโยบายต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
เรียนนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย คณะกรรมาธิการบริหารสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ผู้แทนกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา นายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล ผู้เข้าร่วมประชุม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการประชุม และมอบนโยบายการในโอกาสการประชุมวิชาการ สมาคม สันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอขอบคุณทุกขอขอบคุณท่านนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย รวมถึงผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นยิ่ง จากรายงานของท่านนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยทำให้มองเห็นถึงความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงของสมาชิก สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยที่ได้ก่อตั้งมา ห้าสิบ ปีเศษ สิ่งนี้ย่อมแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้บริหารและความร่วมมือร่วมใจของเทศบาลสมาชิก ตลอดถึงประโยชน์ทั้งหลายที่ได้รับ จนเป็นที่ยอมรับของส่วนราชการและองค์กรทุกฝ่ายทั้งในและต่างประเทศ การประชุมวิชาการของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนับว่ามีความสำคัญอย่างเห็นได้ชัดเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกท่านถึงความพร้อมและความสมบูรณ์ทั้งเนื้อหาสาระและวิธีการซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมประชุมที่มาจากองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่น ทั่วประเทศจำนวนเกินกว่า สองพัน แห่ง ในการรับรู้และทราบถึงสภาพปัญหาต่างๆของท้องถิ่นที่มีความเกี่ยวเนื่อง สิ่งสำคัญที่ข้ายกตัวอย่างให้เห็น แก่ได้แก่สาระของการจัดประชุมวิชาการอันเป็นการปฏิบัติตามแนวทางของรัฐบาลในการส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล และการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความขัดแย้งในสังคมตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับประเทศ เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศซึ่งมีมา อย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตและยังไม่ได้มีการแก้ไขให้หมดไปจากประเทศได้ โดยการประสานและสนับสนุน เทศบาลส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นต้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหากเทศบาลสมาชิกทั้งหลายได้รับฟังแนวทางและนำไปแก้ไขปรับปรุง ปฏิบัติตามข้อเสนอของวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและได้อภิปรายอย่างกว้างขวางแล้ว ย่อมส่งผลให้เทศบาลทั้งหลายมีความรู้และป้องกัน ปัญหาการทุจริตเพื่อประโยชน์ในการจัดทำการบริการสาธารณะต่อประชาชนในพื้นที่ต่อไป ในส่วนงานของรัฐบาลนั้นผมขอเรียนว่ามีความพอใจและยินดีอย่างมากในบทบาทของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรตัวแทนของเทศบาลทั่วประเทศในการสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหา การทุจริต ซึ่งผมต้องขอฝากงานนี้ไว้กับเทศบาลทั่วประเทศอีกทางหนึ่งด้วยและขอฝากขอบคุณทุกท่านณมาในโอกาสในโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลา